ข้อควรรู้ที่ต้องรู้ต้องทราบ เทคนิคต่อประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า อย่างไร ไม่ให้เงินบำนาญชราภาพลดลง มีเทคนิค สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ช่องที่ให้สาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง หรือผู้ที่ติดตามรับชมช่อง YouTube เอช อาร์ Channel และช่องที่เกี่ยวข้อง เรื่องของการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ต่อเนื่องจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ข้อควรที่จะต้องรู้ ท่านจะต้องรู้ เพื่อท่านจะมีความรู้เกิดขึ้น ต้องบอกแบบนี้ก่อน ต้องอธิบายแบบนี้ก่อน สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ลาออก หรือพ้นสภาพ จากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ไม่ได้ทำงานแล้ว และต่อการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ทันที หรือต่อเนื่องจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ส่งเงินสมทบตลอด และส่งเงินสมทบประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า ต่อเนื่องกัน เกิน ห้า ปี กลุ่มนี้เงินบำนาญชราภาพจะลดลง จะลดลง หลายคนไม่ทราบไม่รู้ และสำหรับคลิปนี้เทคนิคที่จะต่อประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า ที่จะทำให้เงินบำนาญชราภาพของท่านไม่ลดลง มีเทคนิคดังต่อไปนี้ หากท่านพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ลาออกหรือถูกเลิกจ้าง หรือไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม แล้ว เมื่อท่านมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง แนะนำให้ท่านไปทำเรื่องขอรับเงินขอเบิกเงินชราภาพ กรณีเงินบำนาญชราภาพท่านออกมาก่อน และท่านจะได้รับเงินบำนาญชราภาพทุกเดือน แต่อย่าให้เกินเดือนที่ห้า หรือเท่ากับเดือนที่ห้า หากท่านรับเงินบำนาญชราภาพจากมาตรา สามสิบสาม มาแล้ว รายเดือนทุกๆเดือนทุกๆวันที่ ยี่สิบห้า ท่านเข้าเดือนที่ห้า ท่านรับเงินบำนาญชราภาพงวดสุดท้ายเดือนที่ห้า ท่านค่อยมาต่อประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า หากท่านต่อประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า แบบนี้ ในกรณีที่ท่านส่งประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า ทุกเดือน หรือเกินกว่า ห้า ปี ท่านยังจะได้รับเงินบำนาญชราภาพของมาตรา สามสิบสาม อยู่ เงินบำนาญชราภาพจะไม่ลดลง ยังคิดคำนวณ นะครับ เงินบำนาญชราภาพประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม อยู่นั่นเอง ข้อควรรู้ท่านจะต้องรับเงินบำนาญชราภาพมาก่อน ให้อยู่ ไม่เกิน ห้า เดือน แล้วท่านค่อยไปต่อประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า เงินบำนาญของท่านจะไม่ลดลง หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ติดตามรับชม นะครับ รับฟัง หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง YouTube เอช อาร์ Channel และช่อง YouTube ที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ